พี่น้องชุมชน ชาวบ้านทับทิมสยามและสันติสุขหรือในเขตบริการของเรานะครับมามาปลูก หญ้าสนามฟุตบอลนะครับเพื่อ ไว้ทำกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนได้ออกกำลังกาย ในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ของเราพื้นที่ชายแดนนะครับเราดูแลทั้งหมด สองหมู่บ้านนะครับ ยู ซี ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เศษๆนะครับ ก็เป็นพื้นที่เป็นรพสตขนาดเล็กที่สุดในอำเภอขุนหาญนะครับแต่มีพื้นที่ กว้าง ที่สุดนะครับคือก็สุด จนสุดชายแดนนู่นแหละพื้นที่ของเราครับเราก็ตั้งใจว่าจะ เปิด ยูนิตทำฟันเปิดให้บริการทันตกรรมให้ได้ภายใน ปีงบประมาณหน้า แต่อาจจะ เร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็อยู่ที่ ที่เราจะ เดินทางยังไงแต่ว่าก็พยายามจะเปิดให้ได้ในปีงบประมาณหน้าก็คือตุลานะครับเพื่อจะได้ให้พี่น้องบ้านเราเนี่ย ได้รับบริการ นะครับถอนฟันอุดอะไรเบื้องต้นนะครับอุดฟันขูดหินปูนนะครับให้ ในพื้นที่ของเราที่ไม่ต้องเดินทางแน่นอนเนาะบ้านเราเดินทางจากทับทิมสยาม กว่าจะไปถึงอำเภอก็ค่อนข้างไกลนะครับ ก็มันก็ คำว่าเดินทางไกลนะก็หลายอย่างนะครับทั้งปัจจัยค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้ามามีบริการถึงที่ถึงที่นี่ก็ถือว่า พี่น้องเราได้ เข้าถึงอ่ะพี่ก็อยากให้ก็อยาก ความตั้งใจอยากทำให้ได้ภายในตุลานี้เปิดบริการให้ได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้บริการแบบ full time นะอาจจะเป็นช่วงวันหยุด หรือพวก ค่ำช่วงช่วงเย็นประมาณนี้ตามที่เราจะ อ่าดิวอ่าเจ้าที่อะไรมาได้วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่สายสมรนะครับผู้ใหญ่ อ่านท่านสบตแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็พี่น้องอสมนะครับเยาวชนนะครับออกมาร่วมร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังนะครับในการ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับถือว่าพี่น้องเรา สนใจในกิจกรรมที่เราดำเนินการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องไทยบ้านสาระวิถีนะครับ พามาอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมปลูกหญ้าสนามนะครับเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ใช้บริการนะครับซึ่งมีสองหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ บ้านสันติสุขนะครับรวมไปถึง บ้านภูกระทุงด้วยนะครับเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่บริการของเรานะครับได้ใช้ในการเล่นกีฬานะครับเพื่อรักษาสุขภาพและได้ออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับนำโดยท่านผอ.ชาญชัย ขันทองนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาอสมนะครับรวมไปถึงชาวบ้านนะครับเยาวชนและก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในวันนี้นะครับซึ่งงบประมาณในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ได้มาจากการจัดจำหน่ายเสื้อที่ระลึกนะครับกีฬาฟุตบอลซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเราจะจัดแข่งในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับที่ติดกับแนวชายแดนนะครับเป็นพื้นที่สุดท้ายที่มีอาณาบริเวณกว้างนะครับรับผิดชอบอยู่ด้วยกันสองหมู่บ้านนะครับท่านที่มีจิตเมตตานะครับประสงค์จะสนับสนุนการปรับปรุงภูมิทัศน์และการให้บริการนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้ดีขึ้นนะครับสามารถสนับสนุนได้นะครับโดยการอุดหนุนเสื้อที่ระลึกนะครับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับทิมสยามศูนย์เจ็ดได้เลยนะครับกิจกรรมการปลูกหญ้าสนามในวันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมผอเสือนะครับ พี่น้องชุมชน ชาวบ้านทับทิมสยามและสันติสุขหรือในเขตบริการของเรานะครับมามาปลูก หญ้าสนามฟุตบอลนะครับเพื่อ ไว้ทำกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนได้ออกกำลังกายนะครับในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ของเราพื้นที่ชายแดนนะครับเราดูแลทั้งหมด สองหมู่บ้านนะครับ ยู ซี ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เศษๆนะครับ ก็เป็นพื้นที่เป็นรพสตขนาดเล็กที่สุดในอำเภอขุนหาญนะครับแต่มีพื้นที่ กว้าง ที่สุดนะครับคือก็สุด เริ่มสุดชายแดนนู่นแหละพื้นที่ของเราครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่สายสมรแล้วก็ผู้ใหญ่ อ่านท่านสบตแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็พี่น้องอสมนะครับเยาวชนนะครับออกมาร่วมร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังนะครับในการ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับถือว่าพี่น้องเรา สนใจในกิจกรรมที่เราดำเนินการในวันนี้นะครับ ที่ผมมาอยู่นี่สามปีนะ ผมรู้สึกว่า อ่ะใช้คำว่าตัวเองตัวเอง อ่าชอบกีฬามากกว่า ก็เลยใช้กีฬานำทางในในการพัฒนา อ่าพัฒนาในเรื่องทั้งในเรื่องของ แน่นอนหลักเนาะหน้าหน้าที่หลักของรพสตก็คือดูแลส่งเสริมสุขภาพประชาชนในพื้นที่อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็อ่า อ่านำพากีฬาของเราเนี่ยสู่การพัฒนาโครงสร้าง ที่ที่เห็นอยู่ครับที่กำลังพัฒนาอยู่ณขณะนี้นะครับ อ่าเราก็ริเริ่มนะครับก็คือในเรื่องของ คิดนะครับ งบประมาณที่ได้มาจากส่วนนี้ก็คือ หลักๆก็คือการอ่าจำหน่ายเสื้อที่ระลึกนะครับอ่า เสื้อที่ระลึกเป็นในเนี่ยจะมีตัวเนี้ยแล้วก็สีขาวอีกตัวนะครับ ซึ่งเรา เราก็ได้เงินส่วนเนี้ย มามาพัฒนาในเรื่องของทั้งการซื้อหญ้า การ อ่ะการเทดินหรือก็หรือทำโครงสร้าง อ่ะต่างๆที่เทพื้นที่ว่ามันเฉอะแฉะที่มันพูดง่ายให้ให้มันได้มาตรฐานในการให้บริการผู้ป่วยแล้วก็ลดอุบัติเหตุหรือลดความเสี่ยงที่เขามารับบริการให้มากที่สุดนะครับ แน่นอนอันดับหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งตอนเนี้ย ที่ทำแล้วก็คือเป็นกำลังปลูกวันนี้ก็คือสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์หลักที่ผมทำสนามฟุตบอลก็ที่พูดไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คืออยาก อยากหาพื้นที่ที่สนามลานกีฬาอะไรที่มาตรฐานให้เด็กและเยาวชนได้มีเวทีมาเล่นในในในเวลาหลังเลิกเรียนนะครับก็ในอนาคตก็คงจะได้ติดสปอตไลท์สดอะไรนะครับให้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 ได้มาออกกำลังกายกันถือว่าเป็น พื้นที่ส่วนรวมของชุมชน ตอนเย็นคิดอะไรไม่ออกให้คิดถึงรพสตทับทิมสยามนะครับนั่นแหละ
อืม ครับ
อ่ะลำดับที่สองที่เราทำมาแล้วก็คือในเรื่องของ ปรับพื้นอาคารที่แต่ก่อนอ่ะ
อืม
ฝนตกเนี้ยมันจะเป็นหลุมเฉอะแฉะเฉอะอะไรต่างๆนะครับซึ่งว่าแน่นอนเรางบประมาณเราก็ ก็ตามรายหัวแหละครับมันก็คงคงไม่เยอะเราก็ โชคดีครับได้รับโอกาสจากพี่น้อง ทั้ง อาทุกพื้นที่ในอำเภอขุนหาญแม้แต่หลักๆก็คือพี่น้องบ้านทับทิมสันติสุขหรือพื้นที่ตำบลบักดองเนี่ยที่ อ่าผู้นำชุมชนต่างๆนะครับที่ ที่เขาเอ็นดูเรามากกว่าเนาะใช้คำง่ายๆคือเขาเอ็นดูเราร่วมสนับสนุนซื้อเสื้อเรานะครับร่วม สมทบ ทุนเราในด้านต่างๆนะครับ รวมถึงให้การให้เดินทางมาให้กำลังใจ บ่อยๆนะครับในเรื่องของที่สิ่งที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยถ้าเราเราเต็มที่กับมันนะครับ
ครับผมตอนนี้งบงบประมาณเป็นไงบ้างเพียงพอไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้
ในการปรับปรุงพื้นที่
ในเรื่องก็ ก็ลักษณะเรา จำหน่ายเสื้อไปได้เงินส่วนส่วนส่วนไหนมาก็ ขยับพัฒนาไปตามที่กำลังที่เรามีนะครับตอนนี้เราขายเสื้อได้ยอดประมาณ อ่าประมาณถ้าเลขกลมๆตีประมาณ พันแปดพันแปดร้อยตัวนะครับ
พันแปดร้อยตัวครับ
ซึ่งว่าเรา อ่า ลึกๆอยากได้จาก สามพันห้าร้อย ตัวนะครับใจลึกๆก็ก็ฝากฝาก ฝาก เห็นถ้าเห็นผ่านสื่อนี้ก็อุดหนุนหน่อยนะ
ครับผม
<laughs> ดูดูที่เพจหลักเพจหลักรพสตทับทิมสยามได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อผ่านพี่น้องอสมได้เลยในพื้นที่แม้แต่ Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวผมแปะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ จะกดลิงก์ กดลิงก์หรือ จะโทรหาหรือจะให้ทำยังไงเรายินดียินดีนะครับยินดีที่จะรับออเดอร์ส่วนนี้นะครับแต่เสื้อมันจะเป็นลักษณะ pre-order บางครั้งก็ก็จะช้าหน่อย อ่ะให้สินค้าที่พี่น้องเขาจองมาแล้วได้ได้ทันท่วงทีนะครับ
อืม
สั่งปุ๊บได้ปั๊บประมาณนี้นะครับ
ครับผม ก็คือเรามีทั้งจัดส่งนะครับแล้วก็สามารถ Delivery มาซื้อโดยตรงได้เลยเนาะ
จะส่ง ได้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 ครับได้ตรงได้ตรง
อ่า อ่าจำหน่ายเป็นมีราคาเป็นยังไงบ้างครับมีไซส์ไหนบ้างครับ
อ่าในเรื่องของเสื้อ จะมีตั้งแต่ไซส์เด็กขึ้นไปไซส์เด็ก ไซส์เด็กก็เป็นราคาเดียวคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อืมราคาเดียวผู้ใหญ่เนาะ
ครับส่วนผู้ใหญ่ไซส์ S S S ถึง เอ็กซ์ แอล จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อืม
ส่วนส่วนใหญ่กว่านั้นจะเป็นสอง สองสองเก้าครับ
ครับผมแล้วเก้าเก้านี้คือรวมจัดส่งด้วยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ่าถ้าเป็นพื้นอ่า พื้นที่จังจังหวัดเราคิดค่าส่งเหมาเหมาเหมา ในราคาห้าสิบบาทครับแต่กี่ตัว สิบยี่สิบตัวแล้วคิด เหมาไปเลยห้า
ราคาเดียวเหมาอืม
จะหนึ่งตัวก็ห้าสิบบาท
โอเคครับผมเอ่อทีนี้เล่าถึงแผน พัฒนาการบริการของรพสตนะครับว่ามีจะพัฒนาการบริการยังไงบ้าง
แน่นอนนะครับเรา เป็นรพสตเล็กเนาะบุคลากรก็น้อยแล้วล่ะครับแต่เราก็ แต่เราก็พยายามทำให้พี่น้องเราได้รับบริการอย่างทั่ว ทั่วถึงนะครับได้ได้ให้อย่างดีนะครับในเรื่องของปีนี้นะครับเราโชคดี โชคดีได้อ่าได้รับเครื่องยูนิตทำฟัน ได้รับบริจาคจากรพสำโรงเกียรติก็ต้องขอบคุณผอ.สราวุธนะครับที่
อืม อืม
ที่สนับสนุนและเมตตาเรามานะครับเราก็ตั้งใจว่าจะ เปิด ยูนิตทำฟันเปิดให้บริการทันตกรรมให้ได้ภายใน ปีงบประมาณหน้า
อืม
แต่อาจจะ เร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็อยู่ที่ ที่เราจะ เดินทางยังไงแต่ว่าก็พยายามจะเปิดให้ได้ในปีงบประมาณหน้าก็คือตุลานะครับพวกนี้อาจจะได้ให้พี่น้องบ้านเราเนี่ย
อืม
ได้รับบริการ นะครับถอนฟันอุดอะไรเบื้องต้นนะครับอุดฟัน
อืม
ขูดหินปูนนะครับให้ ในพื้นที่ของเราที่ไม่ต้องเดินทางแน่นอนเนาะบ้านเราเดินทางจากทับทิมสยาม กว่าจะไปถึงอำเภอก็ค่อนข้างไกลนะครับ
ครับ
ก็มันก็ คำว่าเดินทางไกลนะก็หลายอย่างนะทั้งปัจจัยค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้ามามีบริการถึงที่ถึงที่นี่ก็ถือว่า พี่น้องเราได้ เข้าถึงอ่ะพี่ก็อยากให้ก็อยาก ความตั้งใจอยากทำให้ได้ภายในตุลานี้เปิดบริการให้ได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้บริการแบบ full time นะ
อืม
อาจจะเป็นช่วงวันหยุด
อื
หรือช่วง
ม
ค่ำช่วงช่วงเย็นประมาณนี้ตามที่เราจะ อ่าดิวอ่าเจ้าที่อะไรมาได้นะครับครับผม
อ๋อครับอ๋อทีนี้คือเจ้าหน้าที่บุคลากรนี่เรายังเป็นยังไงบ้าง
ครับผม จะประสานในเรื่องของระบบครับว่า หากพื้นที่ของเราเนี่ย มี ใช้คำว่าถ้าเราพร้อมนะถ้าเราพร้อมมีอุปกรณ์พร้อมพร้อมปุ๊บแหละเราจะมาสามารถอ่าและ
อืม
support เราได้ยังไงอย่างนี้แต่
ครับ
เบื้องต้นก็จะเป็นในเรื่องของคาดว่าจะเป็นอาทิตย์ วันหยุดน่าจะเป็นวันหยุดซะส่วนใหญ่ครับผมตั้งใจว่าจะให้จุดเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เปิดให้บริการนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ
อืม อือๆ อืม
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องตอนนี้เราขุด
อืม
ขุดในส่วนหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้เราจะเป็น เป็นการปลูกหญ้า แล้วลงต้น foxtail นะครับ foxtail แล้วก็
อืม
foxtail แล้วก็ เหมือน ลงหญ้าลง foxtail แล้วก็ ทำสวนให้มันมันเรียบ แล้วสำหรับคนที่มานั่ง
อืม
รอรับบริการหรืออยากมานั่งถ่ายรูป
อืม
ให้อาหารปลา
อืม
หรืออะไรต่างๆหรือ พายเรือ ยางก็ก็
ก็มี
ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็
อืม
ก็เพิ่มเติมไปแต่ว่าทุกการดูแลก็ การจะลงนี้ก็ต้อง ถ้าเป็นเด็กก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับถ้าว่าไม่มีผู้ใหญ่เขาก็จะไม่อนุญาตเราเพราะว่ามันก็ เป็นสระอยู่มันก็เสี่ยงอันตรายอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเสร็จก็จะเป็นที่ลานจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายยามเช้า
อืม
หมายถึงวิ่ง ออกเช็คอินใช่ไหมนะครับ ออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้ง
อืม
บริเวณพื้นนี้คือเราถ้าวิ่งในถนนมันก็บ้านเราถนนสวยงามน่าวิ่ง
อืม
แต่ถนนก็ก็เสี่ยงอันตรายแล้วก็อยากให้ เช้ามาพี่น้องเราตื่นตีห้ามาวิ่ง มาเล่นฟุตบอล ตอนเย็นก็จะเปิดแอโรบิกไปงั้น
ครับ
ที่หนึ่งพฤศจิกา หนึ่งพฤศจิกาก็จะจัดฟุตบอลการกุศลขึ้นนะครับ เราจัดเป็นสองรุ่นนะพี่
อืม
รุ่นทั่วไปอ่ะ จะรับประมาณสิบหกทีม
อืม
แล้วก็รุ่นอาวุโสอาวุโสคืออายุสี่สิบปีขึ้นนะครับ จะแข่งแบบ เอฟ เอ ครับ
วัน
แบบน็อกเอาท์เจอกันเจอกันใครใครชนะไปต่อใครแพ้
น็อกเอาท์
ก็ พักผ่อนนะครับ
อืม
<laughs> ก็
แข่งวันเดียวเนาะหรือว่ายังไงครับ
ตั้งใจจะ แข่งวันเดียวเสร็จเลยเป็นครึ่ง
จบเนาะ
ครึ่งละสิบห้านาทีจบใครแพ้จบเสมอโดนจุดโทษ
อืม ครับรับทีมจากไหนบ้างครับเนี่ย
ก็จะ หากรอสนามเราเรียบร้อยเราจะประชาสัมพันธ์ไปทางการอีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อค่อยสมัครอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่นั่นก็
เออ
ไม่มีค่าสมัครแต่ว่าถ้าใครมาเขาอยากสนับสนุนเราก็แล้วแต่ศรัทธาเขานะครับ
ไม่มีค่าสมัคร อืม
เขาตั้งใจว่าจะ เป็น ติดระบบไฟ มีระบบไลฟ์สดในการแข่งขันตลอด ทำมาทำทุกทีก็ทำให้ถึง
อืม แหม <chuckles>
<laughs> มาก็ก็ได้โชคดีที่เป็น น้องน้องน้องก๊อฟที่เขาจัดการแข่งขันที่เขาเป็นมืออาชีพเขามาดูเป็น
อืม
organize ให้
อ่า
ในการบริหารจัดการแข่งขัน
ครับ